ฮะ สายขาดเหรอ โอ้ โหสายหน้าขาดเลยครับ โอ้มาแล้วครับ ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็ก สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ แล้วก็บรรยากาศเป็นบ่อนะครับ เป็นบ่อกุ้งที่ เลิกเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับ ก็จะเป็น กอหญ้าไม้น้ำขึ้นเต็มบ่อแล้วนี่ อนาคตบ่อนี้เราจะ พัฒนาเป็นบ่อตกปลานะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องนานา FC เนี่ย เผื่อใครอยากมา ตั้งแคมปิ้งกางเต็นท์ตกปลากันก็ ให้ดูบ่อซะนะ <laughs> วันนี้ผมพามากู้เบ็ดลาวครับ แต่ว่า มาเตือนผ่านบ่อก็ถ่ายให้ดูซะหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังรกๆอยู่ครับ ปล่อยปลาไปบางส่วนแล้ว พวก ปลานิลปลากระพงปลาเก๋าพวกเนี้ย เดี๋ยว พัฒนาเสร็จเรียบร้อยเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ก็จะเปิดให้บริการนะครับ ก็เป็นบ่อของอาที่ช่างณเดชน์เคยไลฟ์สดเกี่ยวเบ็ดลาวให้ดูครับ เดี๋ยวอาเขาจะ ปรับแต่งบ่อให้มันมีความโล่งเตียนหน่อย ก็ผมอยู่ที่บ้านสะพานหินนะครับตำบลลำกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด แล้วก็ด้านหลังนู้นเป็นภูเขาครับ เขาบรรทัดใหญ่เลยนู่น <laughs> บ้านช่างณเดชน์ติดเขานะ ตอนนี้ช่างณเดชน์รออาครับ เดี๋ยวเราจะไปกู้เบ็ดลาวกันที่ คลองน้ำเค็มครับผม ถ่ายให้ดูบรรยากาศภูเขากับบ่อตกปลาซะก่อนนี่ <laughs> ไปครับผม อามาแล้ว บ่อที่ถ่ายให้ดูเนี่ยก็อยู่ติดกับคลองเลยครับ เป็นบ่อกุ้งเก่า เราจอดเรือกันไว้ตรงนี้ <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศคลองน้ำเค็ม ช่วงเช้าๆครับ บรรยากาศดียังไม่มีแดดนะ เมื่อคืนฝนตกมาด้วยนะอาเนาะ วันนี้จะได้เรื่องหรือเปล่าไปลุ้นด้วยกันใช่ไหม <laughs> แต่วันนี้ไปกันสองคนครับที่ต้อยไม่ได้ไปก็ จะใช้เรือลำเดียวก็พอ ถึงแล้วครับผมจุดที่เราจะ กู้เบ็ดราวกัน เป็น แนวหินนะครับเนี่ย
เรียกสะพานหินอ่ะ
ตรงนี้คือชื่อของหมู่บ้านสะพานหินนะ มันจะเป็นสะพานหินทอดแนวตลอดคลองเลยครับ สามารถเดินข้ามคลองได้ช่วงน้ำลง แต่ถ้าน้ำขึ้นสูงเนี่ย สะพานตรงนี้ก็จะจมน้ำไปครับผม ก็ปลากระพงแดงครับมันจะอยู่แนวหินนี่แหละพวก ปลากระพงแดงกระพงขาวปลาบู่อย่างเงี้ยครับอยู่ นี่ ลักษณะหมายนะเป็นคลองน้ำมันก็จะเป็นน้ำกร่อยนะครับอย่างที่บอกจะเค็มไม่จัด จัดกัน2ตับเต็มนะอานะวันนี้นะ <laughs> คลิปที่เราไลฟ์สดเกี่ยวนะคลิปนั้นพลาดนะ วันนี้มาแก้ตัวแล้วนะ <laughs> เอามันให้ได้ใช่ไหมอา ที่เราต้องดับเครื่องแล้วก็ใช้พายเอาก็เพราะว่าเนี่ยครับ ถ้าเอาเครื่องวิ่งเดี๋ยวจะขึ้นหินขึ้นโขดหาย คลองนี้เนี่ยต้นคลองเนี่ยมันเลยขึ้นไปประมาณ500เมตรครับ ก็จะเป็น ลำธารน้ำตกชื่อว่าน้ำตกบ้านสะพานหินนะครับ ไหลมาจากร่องภูเขาแล้วก็ลงคลองนี่ แล้วก็ยาวไปออกทะเลครับผม คลองนี้เนี่ยผ่านประมาณ 4-5 หมู่บ้านเนาะ5 หมู่บ้านนะครับกว่าจะถึงทะเล ตับแรกจะสั้นหน่อยครับ10 กว่าตา ตับนี้ โดนเหรอ อันนั้นรอยขาวๆแล้วใช่ปะอ่ะ มาแล้วหนึ่งนะ ตายเหรอ
ตาย
อ้าว เอ๊ปลาอะไรครับ
ตัวเขาด้วย
ฮะ
ตัวเขาด้วย
โอ้กระพงเหรอ เอาโดนแล้วหนึ่ง นี่ โอ้มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยเหงือกยังแดงอยู่เลยอ่ะ
เพิ่งตาย
เพิ่งตายครับ โอ้โห ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็ก
ตัวเขาด้วย
แหม ยกเลยยกเลยอ่ะนี่ แหม นี่มาแล้วครับผม
ไม่ได้มากู้ช่วง อ้าว
ช่วงค่ำเนาะ เพราะว่าเรามาเกี่ยวเนี่ยมันก็มืดแล้วแหละอาใช่ไหมเรามาเกี่ยวตั้งแต่มืดครับ เราหาลูกปลาช่วงเย็นแล้วก็ช่วงมืดเรามาเกี่ยว ก็เลยไม่ได้มาเลาะรอบดึกนะ เลาะเช้าเลยก็ตายครับ แต่ยังใช้ได้นะ
ได้
แหม
เหงือกยังแดง
เหงือกยังแดงอยู่เลย มาแล้วอันเนี้ยเขาเรียกเจ้าของคลองนี้เลยใช่ไหมอา เขาเรียกว่าไอ้เขี้ยวคลองน้ำเค็มนะครับแบบนี้ หรือว่าหลายๆที่เรียกแดงเขี้ยว แล้วก็ภาษาชื่อเขานะกระพงแดงนะแต่บ้านเราเนี่ยเรียกอะไรนะ
ผมกำลังแดง
กระหลังแดงนะครับโอ้ เกินครึ่งโลเนาะอ่ะ
เกิน
มา ตัวแรกมาแล้วครับไปต่อ <laughs> เหยื่อเราใช้ลูกปลาหมอเทศเหมือนเดิมนะ
ลูกปลาประเทศ
แม่
มันมีหนันเหมือนกันนี่เอานี่อันนี้ขาดอ่ะ
ฮะ
นี่ขาด
สายขาดเหรอ
อันนี้ตัวใหญ่นะนี่สาย
โอ้ โหใส่หน้าขาดเลยครับ
อันนี้น่าจะถูหินเยอะ
โอ้
เราไม่ได้มากู้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แม่
เอาไว้ก่อนครับปล่อยไว้ก่อน
<laughs> โอ้น่าจะมีไซส์ครับอย่างนี้ ขนาดตัวเมื่อกี้ไม่ขาดอ่ะ แสดงว่าไม่น่าหลุดโลสองโลไปโน่นเนาะ
น่าจะอยู่ เพราะตรงนี้หินมันเยอะด้วยมันน่าจะไปบาด
ใช่ ข้างบนนี่มันเป็นคลองหินน่ะ เป็นแนวหินตลอดคลองเลยฮะ
นี่บรรยากาศด้วยนะ บรรยากาศดีมากๆ หมดเนี่ยเหยื่อหมดเลยมัน
หมดตับนะ <laughs> โอ้แต่กินเหยื่อไปหลายตาเนาะ ลูกปลาน่ะเนาะไง
เหยื่อหมดอะ
เดี๋ยวอาจได้มาซ้ำกันนะเนาะเอา
เดี๋ยวไว้ก่อนมาหาช่องไว้ก่อน
ยังไงก็โดนแล้วตัวนึงนี่ตับแรก เดี๋ยวไปต่อตับที่สองกันครับ บรรยากาศเงียบสวยจริงๆครับ เนี่ยหน้างานช่างณเดชน์นะครับทุกวันที่ ทำอยู่ก็ จะแบบนี้ฮะ ได้ใกล้ชิดบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติ โอ้มีความสุขจริงๆครับวิธีแห่งความสุขครับการหากินแบบ พื้นบ้านแบบนี้เราอยู่ชนบทบ้านนอกเนี่ย ก็ วิถีพ่อวิถีแม่เที่ยวเล่นไปเรื่อยนะ <laughs> หากับข้าวกับปลาครับ
เราได้ตัวก็ได้มื้อได้วันละ
เนี่ยตอนนี้ได้มื้อแล้วเนี่ย เป็นวิถีชนบทวิถี บ้านทุ่งครับ คลองมันสวยเนี่ย ผมถ่ายให้ดูคลองนี้หลายๆรอบเนี่ยมีแต่คนบอกว่ามัน บรรยากาศมันนิ่งเงียบสงบมันนิ่งมันสวยดีครับ ตับนี้จะยาวหน่อยครับสักประมาณ 60-70 ตา ได้ลุ้นกันยาวนิดนึงตับนี้
ไปลุยกัน
ไปลุยกัน เราจะไม่เก็บเบ็ดเลยนะอา
ยังไม่เก็บอ่ะ
เราสาวกู้เฉยๆครับแล้วเดี๋ยวมีเหยื่อเราก็มาเปลี่ยนอีก เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ชุมเหมือนแต่ก่อนเนาะอาเนาะไม่ได้หากินกันง่ายๆแล้วครับกระพงแดงนี่ ออกมานี่ถ้าได้ตัวถือว่าคุ้มแล้ว
ของหายากอ่ะ
ของหายาก สุดแล้วใช่ไหม
สุดแล้ว
เรียบร้อยครับ วันนี้ได้ตัวเดียว ก็ยังดีฮะ <laughs> 8 ขีดโลนึงเกือบถึงแล้วนี่เนาะ
ประมาณเกือบ 8-9 ขีด
อ๋อแล้วดูครับฉายาของเขาแดงเขี้ยวมายังไงเนี่ยดู นี่ครับ ช่างณเดชเคยโดนกัดนิ้วฉีกไปแล้วนะ <laughs> นี่ครับฉายาแดงเขี้ยวดูเหงือกหน่อยอ่ะ จะบอกว่ายังสดปิ๊งๆครับเนี่ย
ยัง นี่
โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้เนี่ยไปทำเมนูอะไร ตัดเข้าครัวพื้นบ้านกันนะอ่ะ
โอเค
ได้กับข้าวแล้ว
มากินด้วยกัน
<laughs> เสียดายอีกตาหนึ่งโดนกัดขาดไปหายเนาะ
เรา
แหมเอ้ย โอเคเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้
โอเค
จัดกันซะก่อน <laughs> ก็ ตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านเนาะเมื่อกี้เราทอดปลาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้แม่จะทำเป็นน้ำพริกราดนะวันนี้เราจะทำเมนูปลาราดพริกกันใช่ไหมแม่ครัว
จ้า
ปลาราดพริกปลากระพงแดงนะครับ ใส่น้ำตาล แล้วก็ ราชาชูรสนะ <laughs> แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสรสราชา สปอนเซอร์ใจดีของเราครับ ไอ้ที่แม่เทน้ำใส่ไปแต่แรกอ่ะ คือพริกแห้งตำกับกระเทียม แล้วก็เอามาผสมกับน้ำมะขามเปียกนะแม่นะ
จ้า
ก็จะเป็นปลาทอดสามรสนะครับ จากนั้นใส่น้ำปลา
เดาะน้ำปลาหน่อย
ไอ้ขวดดำๆคืออะไร น้ำมะขามเปียกใช่ไหม
น้ำมะขามเปียกจ้า
แต่เราใส่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วจ้า
ใช้ได้หรือยังครับ น้ำราดนี่ต้องทำไวๆนะเดี๋ยวไหม้ <laughs> ได้ไหม
ใช้ได้แล้วจ้า
ใช้ได้ยกไว้ก่อนเลยครับ ราดน้ำเสร็จแล้วก็โรยใบมะกรูดซอยเนาะ นี่ครับโรยเยอะๆหอมๆ ปิดท้ายด้วย ผักชีฝรั่งครับ เอาเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลากระพงแดงทอดราดพริกครับผม นี่ มาครับผมกินข้าวกัน ข้าวเช้าตอนสายๆนะตอนนี้ก็ ประมาณ9 โมงแล้วครับ ปลากระพงแดงทอดราดพริก ที่เราไปกู้กันมาเมื่อเช้านะแล้วเราก็ทำเมนูกันเลยครับผม กินข้าวเลยวันนี้กับข้าวแม่มี แกงปลากระบางเหลือก้นถ้วย นกอะไรร้องลั่นเลย แล้วก็ปลาขาวนกยางเค็มครับ กินเลย แมงวันก็หลายหน่อย ดูเนื้อปลานะครับนี่ เนื้อปลาสดๆจากคลองข้างบ้านนะ <laughs> น่ากินมากครับผม อร่อยมากครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับ มากินด้วยกัน หมดแล้วครับ แม่ก็ไม่เหลือ เดี๋ยวขอกินข้าวกันต่อเนาะยังไม่อิ่มฮะ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆหรือพี่น้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวขออนุญาต รอบหน้าจะไปแก้ตัวใหม่กับ สายเบ็ดที่มันโดนกัดขาดไปนะน่าจะใหญ่อยู่ครับ แล้วยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันเนาะ ส่วนคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย